โอเคก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ต้องชี้แจงอะไรบางอย่างก่อนเลยนะ เนื่องจากคลิปก่อนๆเนี้ยมีคนขอให้ผมรีวิวคีย์บอร์ดที่ผมใช้อยู่ ซึ่งผมก็เลิกทำรีวิวไปนานแล้ว แต่ผมไม่ได้บอกเขา แล้วก็ไม่ได้บอกใครด้วย ผมเพิ่งจะบอกเขาไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เอง ก็เรื่องที่จะมาชี้แจงประเด็นหลักเลยก็คือต่อไปนี้ผมจะไม่ทำคอนเทนต์รีวิวอีกต่อไปแล้วนะ จนกว่าจะมีสปอนเซอร์เลยแล้วเข้าจริงๆ เรื่องที่จะพูดก็มีเท่านี้แหละ ก็ไปชมคลิปได้เลย
ไอ้เฮียนี่ไออีกแล้ว
นายนะก็เป็นฮีโร่ได้นะ skill หนึ่งทำอะไรได้วะเนี่ย ไม่มี skill โอ้มีแค่สอง skill เองเหรอวะ
อะไรเหรอ
นายนะก็เป็นฮีโร่ได้นะ แล้วก็ไอนี่ทำอะไรได้วะ
ไอเพิ่มเกรดอันติ
อ๋อ ไอ้เหี้ยแม่งมีแค่สอง skill เองไอ้สัตว์
<laughs>
ก็ออกไม้ไงก็ออกไม้ไงตัว500เอาอะไรมาวะ
มีใครเห็นกูไหมอะ
แล้วถ้าเกิดตอนเปิด ulti มันโหดไหม
เก่งตอนอันติมันเก่ง
โกรธ มึงไม่ได้ที่หนึ่งอะ มึงเล่นตัวนี้มึงไม่รู้
มึงต้องยื้อชีวิตให้ได้ถึงอันติอ่ะ
อ๋อนั่นคือออกไหมใช่ไหม <laughs> รอ ulti อย่างเดียวทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่ไอเยอะแล้วไอ้สัตว์
ไอพี่อยู่ไหนวะ
อยู่นี่ไง
โอ้ ย
<laughs> มึงดูดิไอกันทั้งคู่เลยไอ้เหี้ย
<laughs> ไอเหรอ
เออมึงไปเอาไอ้นั่นด้วยดิไอ้เหี้ยไอ
ไอที่นี่ ไม่มี skill กูต่อยมันตาย
ไม่ทันแล้วกูแอบไอไปแล้ว <laughs> กูแอบไอไปแล้ว
กล้าเหรอนี่แน่
จูน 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 จูน
ไอ้เหี้ยเกมเหี้ยนี่ก็ต่อยยากจังเลย
จูน กูแอบไอไปแล้วไม่ทันหรอก
เออแย่ละ
กูแอบไอไปแล้ว ไออย่างเดียวไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เหี้ย
นายนะก็เป็นฮีโร่ได้นะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ เอง เห็นคะแนนกูวะ เห็นคะแนนวะ
นายนะก็เป็นฮีโร่ได้นะ
มากกว่านี้
หน้าไม่เหมือนไอ้เด็กไอ้เหี้ยตัวไอ
ไอก็เป็นได้ได้ฮีโร่แหละ
นายก็เป็นฮีโร่
ไอ้เหี้ยบีบคอใครไม่โดนสักคนเลยไอ้เหี้ย ไอ้หวยแค่นี้มันก็เบื่อแล้วไอ้เหี้ยฝืนไม่ได้
อื
ไอ้เหี้ย
นายนะก็เป็นได้นะฮีโร่นะ
อ่ะออกมาสู้กันนะ โอ้ยไอ้เหี้ยมันตัดคัตเตอร์กู โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ดีแล้วก็นี่ ไอ้หวยเย็นแม่ แม่งเหวี่ยงกู
กูมาละ เจ็ดคลิก
มึงเล่นกันสนุกไหม
โอ้สนุกมากเลยโต้
<laughs> ไม่จะทำแล้วนะตอนนี้
โอเคกูแอบไอต่อแล้ว
เออกูเร็วกูเร็ว
ไม่ทันหรอกกูแอบไอไปแล้ว
เออไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่ทันหรอกกูแอบไอไปแล้ว
อุ้ยเหี้ยกูเกิดมามึงฆ่ากูเลยเหรอ ช่างกล้า
เหี้ย
กูขอไอหน่อย
เหี้ยอีดาบแม่งเล่นยากสัตว์เลยเหี้ย
ในอนิเมะนี่เอาไหมนี่มันไอแล้วมันทำอะไรได้วะ
เปล่าอันนี้มันไอก็แค่เพราะเจ็บแผลบาดแผลเฉย
<laughs> อันนี้ไอเพื่อเพิ่มไอเพื่อทำให้ตัวเองโหดโหดขึ้น
เหี้ยกว่ากูจะตีโดนไอ้เหี้ย ไหนว่ามึงไปแอบไอเออโอเคกูเห็นเลยไอ้เหี้ย เออไอไปเยอะแล้วเออ
ไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่ทันหรอกกูแอบไอไปแล้ว
เออ เฮ้ย
<laughs>
อย่าละ
ไม่ทันหรอกกูแอบไอไปแล้ว
นิว เออกูไปละ หนีไง
ไม่ทันหรอกกูแอบไอไปแล้ว ไอ้เหี้ยมันวาร์ปไปรัวๆเลยสัตว์
ที่เดียวเหรอ
ไอ้เหี้ย
กูแอบไอไปแล้ว
กูแตก
ไอ้ที่ออกไม้สองคนนี่
ไอ้เหี้ยออกไหม ออกไหมปะทะออกไหมศึกเดือนด่วน
โอ้ยไอ้เกียไม่เห็นกู ตะกี้ดิตะกี้ดิ
กูแอบไอไปแล้ว ไม่ทันหรอกกูแอบไอไปแล้ว
ไม่ได้เล่นเพื่อชนะมันเล่นเพื่อสนุกไอ้เหี้ยเหมือนไอ้อะไรวะไอ้ที่บอสเล่นน่ะไอ้เหี้ย
เหมือนที่กูเล่นอิทาจิอะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
ไม่ทันหรอกกูแอบไอไปแล้ว ไอ้สัตว์อย่างชอบเลยไอ้เหี้ยแม่งบอสวิ่งมาจะมาจะมาฆ่ากูเหี้ยกูไอไปหนึ่งทีแล้วก็แปลงร่างต่อหน้ามันเลย
ไอ้อะ